สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่ทุ่งนาบ้านบอนใหญ่ตำบลโพชัย อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับ เดินออกมาชมมาเยี่ยมย่าที่บ้านบอนใหญ่นะครับ ก็ได้เดินออกมาเล่นในทุ่งนาตรงนี้นะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศดูทุ่งนาตำบลโพชัยกันบ้างนะครับอำเภอเดียวกันนะครับ นี่บรรยากาศเส้นทางไปนานะครับ แล้วก็เห็นสางแซงนะสางแซง มากับเฟื่องฟ้ามากับอิคิวซังนะครับโอ้สางน้ำเต็มเลยครับนี่บรรยากาศทุ่งนา ยามเย็นนะครับไปนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สองป้าหลานกำลังเดินเล่นนะครับนี่ไปมาดิวไปดูบ้านที่ออกมาอยู่กลางนา ในบ้านบอนออกมาอยู่นาเยอะแล้วนะครับนี่ก็อีกหลังนู่นหลังหนึ่งนะครับ นั่นสองหลังสามหลังนู่นนะในทุ่งนานะครับ ดูโนนบ้านบอนนะครับนี่ยามเย็นนะครับ มามามาเร็ว มาเก็บไปทำไมอ่ะ
เก็บไว้เพื่อหมามา
โอ้โหเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวขากลับก่อนสิตอนนี้มันหนัก เออไปเดินไปข้างหน้านู่น
ว่ามือดำลุงอันนี้ลึกไหมเนี่ย
ไม่ลึกไม่ลึกเมื่อกี้ลึกมาก ไป
ทำไมอันนี้ถึงไม่ลึกอ่ะ
ตรงทางไปนาดูครับโอ้ชาวบ้านก็ใช้สัญจรเยอะอยู่นะครับนี่ เดินไปเดินไปโอ้ยเลี้ยงหมาเนาะบ้านในทุ่งนา
มีรถมีหิน
โอ้บ้านในทุ่งนาเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนไม่มีนะครับนี่ 4-5 หลังแล้วครับนี่คือหลังหนึ่งนู่นก็หลังหนึ่งนะครับสองหลังนู่นนะโอ้เถียงนาหน่อยเฟื่องเห็นว่านั่นโอ้ที่พักตากอากาศอย่างงาม เถียงนารุ่นใหม่เลยครับเป็นคอนโดแล้วครับนี่เป็นคอนโดเลยนอนนี่ปะครับนี่ นอนเล่นได้ยังเว้นโอ้นี่ครับสุดยอดเลยเป็นตาฮักแฮงครับนี่โอ้
สบาย ขึ้นบันไดขึ้นไปว่ะ
มาเจอของแปลกแล้วก็สุมถ่านแบบโบราณครับนี่อู้ เป็นขึ้นบันไดไว้ถ้านอนเล่น <laughs> ชมวิวบรรยากาศสุดยอดเลยโอ้เฮ็ดเองบ่ครับนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดครับโอ้นี่ครับ
เอาไอ้
วิธี
เผาถ่านใส่ดินทุบใส่ดิน
บ้านเฮา เพิ่นเท้าแบบโบราณเพิ่นถมมาเลย
ผมแบบเผาอยู่ข้างในสิ
อืม
อ๋อเอาดินทุบถมเลย
นั่นเห็นบ่ล่ะเฟืองย่างมากเห็นของแปลกเลยเห็นบ่
เอาไอ้
ข้อแปลกๆอ่ะ
แปลกที่เสียงหน้าคอนโดหุ่นเห็นบ่
ตอนแรกเราก็ต้องปั่นก่อนแม่นบ่ค่อยเอาถ่านมาใส่
อืม
ตัวนี้มันเอาไม้ลงก่อน
อ๋อ
อืม
ไม้ลงแล้วเขาเอาขี้ดินถม
ครับ
แล้วก็จุดบ่
เออแล้วก็จุดเ
การล่มได้อยู่เนาะนี่เฮ็ดไว้โดนหรือบ่ครับนี่
แต่หนาแรง
ล่มฤดูนี้ก็ผ่านพ้นไปได้เนาะ โอ้โหรอดรอด
รอดแล้ว
คอนโด เถียงนาคอนโดครับนี่สุดยอด
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดไอ้แบบว่าบ่ให้ฝนสาดนำเด้
เพิ่นพ่นสาดกั้นฝนก็ได้นี่
กันฝนกันฟ้าเลย
กั้น แดดก็ได้
แม่นบ่
ไอเดียดีแฮงเพิ่นมีฝ้าได้เนี่ยเห็นบ่ฝ้าเพิ่นหญ้า ข้างหญ้าแล้วว่าสังกะสีมุงข้างบน
อืม
ฝ้าข้างล่าง
ข้างล่างแม่นก็ดีจังเนาะ
โอ้สุดยอดเลย
บ่ให้ร้อนเนาะ
<laughs> โอ้พอเห็นไอเดียดีแฮงว่าบ่ต้อง สนใจกับไผเลยขึ้นคอนโดเบิ่งอย่างเดียวเลย <laughs> เถียงนาคอนโดโอ้สุดยอดสุดยอด
นั่งเล่นเนาะ กลางเว็นมันแดดหลายบ่แดดส่องหลายบ่
อืม
อ๋อ
มีไอเดียแล้วบัดนี้
อ๋อก็ดีแท้ แดดบ่ถูกพร้อม
โอ้ ขออนุญาตด้วยนะครับให้ไปเบิ่งแบบเนี่ย <laughs> โอ้ได้ขึ้นเลย โอ้แล้วเบิ่งทั้งใต้ก็ได้ครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดของเพิ่นโอ้ นี่ครับเถียงนาคอนโดครับ
<laughs>
โอ้เด่นแจ๋วแฮงไอเดียดีแล้ว
บันไดขึ้นไป
พักได้ทั้งใต้ทั้งข้างบนเลยครับนี่ ข้างบนนี่ก็มองนอนเล่นนี่ข้างล่าง
เออข้างล่างก็นั่งได้
ข้างบนก็ขึ้นไปได้โอ้พอแต่ล้มโตนี่ครับคือสมัยโบราณนะครับ คือชนเผ่าอยู่นะ <laughs> โอ้เยี่ยมแฮง โอ
อืม้เพิ่นใส่ไม้อันนี้
เพิ่นใส่ไม้ยูคานี่ไม้ยูคาแล้วก็ขึ้นบันไดไปแล้วก็
เนาะ ไม้ยูคาขึ้น อู้ยหม้องนี้เป็นตานั่งเล่นแท้เด้อ
โอ้สุดยอดเลยแล้วเพิ่นให้ขึ้นแล้วก็ลองขึ้นไปเบิ่งเบิ่ง เออขึ้นไปนั่งเล่น
นั่งเล่นยามมื้อแลงคือดีแท้เพิ่นน่ะเฮ็ดหลังคาจัง
อืม
อันนี้โคตร
เดี๋ยวลุงขึ้นไปก่อนเดี๋ยวลุงขึ้นไปดูวิวด้านบนก่อน
แล้วมันขึ้น
ไหนนะขอขึ้นไปดู
ไม่ต้องสั่งไม่ต้องเนี่ยให้ลุงขึ้นมาโอ้ นี่
มา
โอ้เย็นดีๆเฟื่อง ดู วิว360องศาได้บาทนี่วิวมองนี้
ได้บ่
ครับแน่นอนเลยเนาะ
ไม้ดีดี
โอ้มันเฮ็ดดีเด้นี่โอ้
ไม้ข้างล่างมันน้อย
ถ้าแม่นจ้างก็หลายหมื่นอยู่เด้อครับนี่
เอง
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเองเนาะ โอ้เถียงนาคอนโดครับสุดยอดที่บ้านบอนใหญ่ครับนี่ โอ้นั่นพวกเจ้าของเพิ่นสุมทานอยู่นะสวนน้อยๆเพิ่นก็เฮ็ดแบบน่าอยู่นะครับไม่ปลูกผักสวนครัว สุดยอดเลยครับไอเดียนี่ครับไม้ก็ไม้ยูคาบ้านเฮาล่ะครับ
มันแบ่งหน้าไม่ถึง
เอ อ นี่นะครับไอเดียเพิ่นสุดยอดครับชีวิต เท่าที่มีครับมีความสุขในเท่าที่มีนะครับและวัสดุ จากบ้านเก่าจาก ไม้ยูคาที่อยู่ในนานี่ครับ สุดยอด
เห็น
อืม เยี่ยมยอดนะครับ เถียงนาคอนโด นี่ด้านล่างโอ้เพิ่นมีโปรเจกต์ต่ออยู่นี่มีโครงการต่ออยู่นี่ มีโครงการนี่ยาเพิ่นนี่
นี่เรียกก็ไม่ได้เคยเฮ็ดก็จะ
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดตรงไหนโอ้ได้สองสั่นเลย
คุ้มแบบจังซี่ ก็เหมือนทางเทิงนะ
โอ้เพิ่นเอาแบบมาได้ใส่คือจังดี <laughs> สุดยอดสุดยอด
เออ เป็นเถียงนา
ชอบเลย ชอบเลย โอ้ยเถียงนานี่เพิ่นปลูกผัก
นั่ง
เลี้ยงกบบ่ครับนี่
แต่ก่อนเลี้ยงกบ
โอ้ครับหมดสมทานวิธีพอเพียงนี่สวนน้อยๆก็เฮ็ดสวนครัวได้พอกิน นี่ไว้จะนอนเล่นอยู่หน้าชิวๆครับนี่สุดยอดเถียงนาคอนโด
แอมมาตรฐานปานใด
จับดีๆจับดีๆ
โอ้สุดยอดครับขอบคุณครับที่ให้ชมครับผมครับ
วาย
เราเจอบ้าน เถียงนาแปลกๆนะครับเถียงนาคอนโดที่ สร้างไว้นอนนานะครับนี่ตรงนี้นะครับ
ไหนนะปุดม
เราก็จะเดินไปนู่นข้างหน้านู่นเราก็จะเดินไปบ้านข้างหน้านะครับอันนั้นก็เป็นญาติๆกันนะครับ ตอนนี้มาเดินชมระหว่างทางของวิถี ชาวบ้านบอนใหญ่นะครับ ที่ออกมาอยู่นานะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ หลายหลังคานะครับ ตอนนี้ก็ไม่ใช่แต่บ้านบอนใหญ่ บ้านผมก็กระจัดกระจายออกมา อยู่ตามไร่นานะครับ เพื่อว่ามันเงียบเนาะอากาศมันดีเนาะก็เลยออกมานะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ
ยุงกัดแน่ ว่ามันเป็นต้น สองต้นนี้ มันต้นนั้นเขาตัดไปแล้วเข้าไปไหม
นู่นนะครับนามรดกคุณปู่นะครับหนุนต้นไม้ใหญ่ๆต้นยาง
คุณปูดู
สมัยโบราณนะครับ
ขนาดพวกเราใส่อยู่เนี่ย หลอดเลย
นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งโอ้ออกมีห้องน้ำห้องท่านะ โอ้มีหอดประปาครับคุณ
เหมือนสมัยก่อนน่ะเขาจะ เอาอะไร เอาใบไม้มาปกไว้อะ
นี่โกดังว่ะนี่ไม่ใช่โอ้บ้านพักด้วยแล้วนี่
เอาสังกะสีมาปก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 ไว้
มีหอทีวีนำ บ้านบ่อนนี่ออกมาเฮ็ดเกษตรหลายเนาะ มาเฮ็ดเกษตรในทุ่งนานี่แหละครับบ้านปลูกหอม แห่งบ้านบอนใหญ่ บ้านยายจ้อยนะครับ นู่นนะ
เอาเราเถียงนาสร้างใหม่บ่ตรง
ปลูกหอม บอตัวนี้บ้านลูกชายเพิ่น
ไฟ
บ้านลูกชายเพิ่น
ไฟฟ้า ไฟฟ้า
นู่นไฟฟ้า
บ่นี่แม่หลังนี้
มีหนัง
นี่ครับเจอยากำลังสุมไฟครับอูดยุ่งบ่นี่อูดยุ่งบ่ยา นี่ครับบ้านญาติๆนะครับนี่เพิ่นมาสร้างไว้เพิ่นหาเงินแต่กรุงเทพเพิ่นก็มาสร้างเฮือนไว้อยู่สองเฒ่าเพิ่นครับนี่ บรรยากาศนะครับ
กำลังจะจำเลยแล้วก็มาทายหมองหอม
โอ้บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้สมัยตั้งแต่หาเงินได้เนาะยามแก่ก็มาอยู่บ้านครับนี่ บ้าน ยาจิตครับ
บ้านจะว่าสุดเบิด
แต่กี้มันก็บ่แพงแน่เนาะซ้ำนี่เนาะยาเนาะ
ร้อนบ่แพงหลาย
เจนี่เรื่องที่ล่ะ2-3แสนพุ่นดีซ้ำนี่ก็เด่นเกินพุ่นมั้ง
เฮ็ดเจ้าเก่าแล้วจะค่อย
เฮ็ดสมัยหาเงินได้เนาะ
เออ
นี่ครับบ้านเพิ่น ปลูกสวนครัวนาอยู่ได้เนี่ยกับบ้านญาติเพิ่นตรงขามครับ พี่กับน้องมาอยู่ด้วยกัน นี่มีหดไก่บ้าน บ่ได้เลี้ยงแต่งัวเนาะยาเนาะ
เลี้ยงงัว
ซื้อมาแล้วบ่งัว
นั่นน่ะ งัวตัวเก่านั่นล่ะค่ะ
บ่ทันได้เลี้ยงงัวคุณบ่
บ่
บ่
เพิ่นว่าสิเลี้ยงก็ขายงัวตัวนี้บ่ออก
โอ้ครับครับ
ก็ได้บ่ได้ขาย ดูพอได้กินพอได้อยู่
โอ้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วล่ะยามีเฮือนอยู่อย่างอากาศเงียบดี
ผักสวนครัวเนี่ย
ข้างหลังมันมีผักสวนครัวบ่มาดูมาดู มาดู
มีน้ำด้วย
ข้างบัวเพิ่นเฟื่อง
เป็นยังไงมันเป็นตาหัก
โอ้ยเป็นตาหักเสียสองตายายเพิ่นเฮ็ดกันจ้ะ
แบบนี้แล้วมันตาหัก
โอ้แข็งแรงได้นี่
แบบนี้เลย
สุดยอดนะนี่ผักสวนครัวเพิ่นครับกระชายผักแป้นนะครับ ผักสะระแหน่
ขะแยง
ผักแพรว
รูปงามดีว่ะ
เนาะแม่นผักแพรวบ่
แม่น
เออผักแพรวแก้วลาบโอ้แล้วก็ผักแป้น โอ้หลายตัวละ
มีผักขะแยง
อืม
เพิ่นปลูกผักขะแยงเกิดเนี่ย
อืม
รอบๆเราก็จะเป็นสวนแบบนี้แหละ
สวนเนาะมีต้นมะพร้าวมะม่วงโอ้ดีดีดีมาลอดสวน คุณย่านะครับ วันนี้ทุ่งนา กับบรรยากาศยามเย็นตอน
น่าอยู่
5:30นะครับนี่โอ้ยพุ่นกล้วยเพิ่น น่าอยู่น่าอยู่อุ้ยกะเพราเต็มเลย เฮ้ย กะเพรา โอ้น่าอยู่เนาะยา นี่ก็ปลูกผักกิน
โอ้ยอยากปลูกผักสวนครัวเต็มเลย
ผักสวนครัวเต็มเลย
อืม
อากาศดีต่างอีกต่างหาก
ตัดออก
โอ้
แล้วก็สิเฮ็ดอีหยังของเพิ่นบ่
บ่
ว่าจักหน่อยสิ
ชี
ปลูกหอมพอได้จักสองสามหน้า
เออพ่อได้กินเนาะปลูกกินเองบ่ได้ซื้อเขา นี่ครับโอ้ชีวิตหลังเกษียณครับนี่
ปลูกมะละกอเต็ม
หลังจากไปกรุงเทพหาเงินหาทองมานะครับ ก็ได้มามีบ้านอยู่ต้นเถานะครับเนาะ แบบยางของงานะครับ ไปครับเรากลับแล้วนะครับ หลังจาก อันนี้ย่าฝากผักไป ให้ ที่บ้านด้วยนะครับนี่ที่บ้านย่าในหมู่บ้านนะครับอ่ะนี่ผักรอบๆสวนนี่แหละเอาเราจะกลับกันนะครับโอ้เสียงเขียดเจนาร้อง กลับบ้านกันครับสำหรับ การเดินทางมาเดินชมทุ่งนาแล้วก็ได้เห็นเถียงคอนโดด้วยนะครับ วันนี้ ที่บ้านบอนใหญ่โพชัยศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายด้วยมา บ๊ายบายดิ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ กินนกไปแล้ว